มันสะพรึงโลกมาเนี่ยนะครับ ในการประกวด มิสแกรนด์ใช่ไหม ที่ในพม่าและตัวแทนพม่าขึ้นโพเดียมไปพูดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของตัวเองว่าขอความช่วยเหลือด้วย ขอความช่วยเหลือจากทุกๆประเทศด้วยตอนนี้ประชาชน ของตัวเองหรือประชาชนของพม่าที่ออกมาเคลื่อนไหวบนถนนโดนฆ่าตายกันบนถนนไม่เว้นแต่ละวันแล้วมิสแกรนด์ของประเทศพม่าก็บอกว่า ช่วยประเทศเราด้วยเถอะช่วยคนพม่าด้วยเถอะ นะออกมาสะเทือนทั้งโลก ออกมาสะเทือนทั้งโลก แล้วนักข่าวเนี่ยต่างประเทศก็ถามว่าอ้าว มิสแกรนด์ของพม่าเนี่ยออกมาพูดอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอว่ากลับไปประเทศของตัวเองแล้วจะโดนฆ่า และไม่ได้รับความปลอดภัยและถึงอาจจะโดนสั่งฆ่าก็ได้ไม่กลัวเหรอมิสแกรนด์ก็บอกว่าไม่กลัวเพราะวันนี้เนี่ยพี่น้องของเขา ต้องโดนฆ่าตาย นะฮะโดนยิงตายเนี่ยไม่เว้นแต่ละวันที่ออกมาเคลื่อนไหวบนถนนวันนี้แค่อยากให้นะประชาคมโลกช่วย ชาวพม่าด้วยเถอะเขาออกมาขอร้องน้ำตาไหลทั้งเวทีโอ้โห คุณเอ้ย นะแล้วก็เวทีจัดที่ประเทศไทยคุณดูนะ นักข่าวก็ถามว่ากลัวไหมกลับไปประเทศตัวเองจะโดนฆ่าเขาบอกไม่กลัว แล้วนักข่าวต่างประเทศก็ถามอีกว่าตอนนี้ใครอ่ะเป็นตัวแทนให้คุณเนี่ยเป็น government ของคุณไหม หรือว่าเป็นใคร ที่สนับสนุนให้ตนเข้ามาประกวดเนี่ยก็บอกว่าทีมผู้จัดการและทุกคนก็ช่วยกันเนี่ยคือชาวพม่าแล้วฝากให้ทุกคนช่วยชาวพม่าด้วยโอ้โห มันจะมีอะไรที่มันอเนจอนาถมากไปกว่านี้เอาเข้าจริงๆนะครับ ถึงขนาดนี้แล้วเหตุการณ์นี้เวทีนี้อยู่ในเมืองไทยแล้วในเมืองไทยนะคุณดูนะครับ นะตัวแทนของชาวพม่าเนี่ยน้องเขาเป็นคนไทยเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยแล้วประเทศไทยไปสนับสนุนใครทหารพม่า คุณดูแค่เขารู้อย่างนี้เนี่ย แค่มิสแกรนด์ของพม่าเนี่ยเขารู้อย่างนี้เขาก็ไม่พูดแล้วเขาไม่คุยแล้วกับผู้นำประเทศไทยกับพลเอกประยุทธ์เขาก็ไม่คุยแล้ว มาประกวดในประเทศไทยแต่ประเทศไทยดันสนับสนุนทหารให้ฆ่าประชาชน มันพูดอย่างนี้ได้เลยนะคุณ จะพูดอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เพราะมันดูที่การกระทำคนเราไม่ได้ดูที่คำพูดถูกป่ะคนเรามันดูที่การกระทำ ประเทศไหนจุดยืนยังไงน่ะนะมันก็เห็นชัดมันตั้งแต่แรกแล้วแม่งเหยียบเรือสองแคมตอนแรกก็เป็นอย่างนั้นตอนหลังนี่ถลำทั้ง ตอนหลังเนี่ยถลำทั้งตัวเลยลงไปเลยไม่แคร์สายตาประชาชนด้วยนะว่าคนไทยเห็นด้วยกับมึงว่า นะ เห็นด้วยกับคุณหรือเปล่าเนี่ยสนับสนุนให้พม่าเนี่ยทหารพม่าเนี่ยฆ่าแกงประชาชนตัวเองเนี่ยเห็นด้วยหรือเปล่า ถูกป่ะแล้วความคิดเนี่ยถูกเนี่ยใครพูดน่ะความคิดกะโหลกกะลาจริงๆแล้วมันกะโหลกกะลาจริงๆเพราะมันทำอะไรไม่เคยปรึกษาใคร รัฐบาลเนี่ยนะคุณที่มันทำอะไรเนี่ยนะแล้วมันไม่ปรึกษาใครเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐบาลเผด็จการ ไม่ใช่รัฐบาลประชาธิปไตย เสียงเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยมันต้องฟังคนอื่นเขาบ้าง มันต้องฟังเสียงคนอื่นเขาพูดบ้างไม่ใช่พอเขาท้วงติงเขาพูดจาไม่เพราะทำไม่ได้ยินทำหูหนวกแต่ใครพูดจาเพราะโอ้โหเชื่อเขาหมดนะครับรับฟังเขาหมดวันนี้เนี่ย การปราบปรามประชาชนที่มันป่าเถื่อนขนาดนี้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่มีใครบอกได้ไหม มีใครสามารถพูดได้ไหมว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ไม่มีทาง จะสิ้นสุดได้ก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหม นะสงครามครั้งนี้เนี่ยที่เป็นสงครามกลางเมืองเนี่ย นะครับ มันจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อ ทหารพม่าฆ่าประชาชนชาวพม่าทั้งประเทศหมดทั้งประเทศประเทศถึงจะสงบ ตราบใดที่ประชาชนนะหลายสิบล้านคนของพม่าเนี่ยนะยังไม่หมดจากประเทศนะนั่นหมายความว่ากองกำลังเนี่ย นะครับหรือทหารพม่าเนี่ยต้องฆ่าให้ตายให้หมดก่อน ประเทศพม่าเนี่ยถึงจะสงบ ถึงขนาดนี้นะครับ วันนี้ต้องฆ่าถึงอีกกี่สิบล้านคนนะครับเกือบทั้งประเทศเนี่ยเอาให้หมดเพราะวันนี้อย่าลืมนะครับการฆ่าการปราบปราม นะครับการยิงคนเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่ คนแก่คนเฒ่าหรือวัยรุ่นนะเด็กเขาก็ยิงทุกคนเขาไม่ได้เลือกเพราะฉะนั้นวันนี้ประชากรแค่ให้รู้ว่าเป็นชาวพม่าก็โดนยิงหมด ไม่ได้เลือกหรอกเด็ก นะคนแก่ผู้หญิง คนไม่มีทางสู้คนพิการก็ไม่ได้ดูเขายิงหมดอะคุณเห็นไหมล่ะ ถูกป่ะ นะพอยิงเสร็จปุ๊บมินอองหลายก็ไปเข้าวัด นะไปสะเดาะเคราะห์ไปทำบุญ ให้กับผู้เสียชีวิตตอนนี้รู้สึกว่ายอดผู้เสียชีวิตว่า400 กว่าคนแล้วมั้ง นะคุณดูสิครับคุณดูนะครับ ทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าวันนี้มาฆ่าประชาชน ไอการฆ่าเนี่ยผมบอกได้เลยนะการฆ่าเนี่ยมันมีอยู่สองแบบ การฆ่าแบบพม่าเนี่ยก็คือนี่คือเอาปืนมายิงหัวและตายเลยตายโหงเลย นะครับแล้วต้องฆ่า ทั้งประเทศประเทศถึงจะสงบ สุดท้ายคุณดูนะครับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันจะเกิดขึ้นคุณคอยดู ไม่มีหรอกคำตอบว่าประชาชนจะยอมอ่ะวันนี้ นะประชาชนพม่าไม่ยอมหรอก ฆ่าเขาให้หมดเถอะคุณเชื่อก็ดิคุณเชื่อดิพม่าไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอม นะครับ อันนี้คือการปราบปรามประชาชนนะครับ อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีที่เด็ดขาด อันนี้ประชาชนตายทันทีเลยก็คือเอาปืนยิงแต่การฆ่าอีกแบบเนี่ยคือการฆ่าประชาชนทางอ้อม การฆ่าประชาชนแบบช้าๆนะครับแบบประเทศไทยนี่ไง คือฆ่ายังไงอะ คือเข้ามาเนี่ยยึดอำนาจ ก็อำนาจเพื่อพวกพ้องผลประโยชน์ก็เพื่อพวกพ้อง ฆ่าทางอ้อมก็คือให้ประชาชนเนี่ยนะครับมันอดตายกันไปเองตายกันไปข้างให้ประเทศมันชิบหายเลยอันนี้คือการฆ่าแบบที่สอง คือกูประเทศยังไม่ชิบหายกูก็ยังอยู่ในอำนาจ นะเพราะฉะนั้นประเทศกับกูเนี่ยจะต้องไปพร้อมกันนะครับประเทศกับคนยึดอำนาจจะต้องไปพร้อมกันเพราะอะไรคนยึดอำนาจชิบหายประเทศก็ชิบหายตามแค่นั้นแหละ ไม่เห็นแปลกเลย แบบแรกเนี่ยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ถูกไหมเอาปืนยิงตายเลยนะ40-50 ล้านคนก็ยิงตายทั้งประเทศเขาเรียกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันนี้การปราบปรามฝูงชนแบบแรกนะครับการยึดอำนาจแบบแรกแบบที่สองก็แบบประเทศไทยเนี่ยแหละ นะครับคนที่ยึดอำนาจก็ชิบหายแต่ประเทศจะชิบหายพร้อมกับคนยึดอำนาจก็คือตายอ่ะจนตายอ่ะประเทศเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้ต่างประเทศ นะไอ้ที่ก็บอกว่า รุ่นลูกรุ่นหลานนะจะเป็นทาสเขาจะเป็นทาสต่างประเทศนะครับ จะเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศต่างประเทศยึดครองที่ดินนะในประเทศไทยแล้วเกือบร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันไกลมันไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะ <laughs> มันไม่กี่ปีหรอก แม่งได้ขายทั้งประเทศอะนะแล้วคนไทยก็จะเป็นทาสต่างประเทศชัดเจนเลยคราวนี้พอคนไทยเป็นทาสต่างประเทศโอ้โหเท่ากับย้อนไปเมื่อ 40-50 ปีที่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง ย้อนไปดูสงครามโลกครั้งที่สองนะประเทศไหนเป็นเมืองขึ้นของประเทศไหนไปบ้างลองย้อนไปดูนะครับประเทศไทยเนี่ย นะแบบที่สองอย่างที่ผมบอกโดนกลืนกินประเทศแบบที่สอง นะแบบที่สองจริงๆแล้วสุดท้ายลูกหลานเราก็จะเป็นอะไรเป็นทาสต่างประเทศ อีกหน่อยนะไอ้ที่บอกว่าชาวต่างประเทศมาซื้อที่ในไทยมาประกอบที่ในไทยจะต้องถือกรรมสิทธิ์ไม่ถึง 50% นะเพราะกลัวว่า ประเทศไทยจะโดนกลืนคุณไม่ต้องกลัวครับคุณไม่ต้องกลัวเลยหลังจากนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมีการกู้ต่อไปเรื่อยๆเขาเรียกว่านโยบายอะไรรู้ไหมฮะเขาเรียกว่ากู้แบบก้าวหน้า <laughs> นโยบายนี้เฉียบนะ เฉียบแล้วก็น่าใช้แล้วก็ใช้มาได้โดยตลอด นะนโยบายต่อไปนี้ไม่ต้องไปหาไม่ต้องมาพูดส้นตีนพระแสงอะไรละไม่ต้องพูดให้มันรู้สึกสวยงามแล้วไม่ต้องพัฒนาเหี้ยหาส้นตีนอะไรละไม่ต้องพูด ให้นโยบายเดียวเลยนะกับนโยบายสำรองนโยบายแรกคือกู้ก้าวหน้า กูกู้เนี่ย ตราบใดที่มีให้กู้เนี่ยกูเดินหน้ากู้ด่าอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกกู้ก้าวหน้า นะครับ นโยบายสำรองที่มาติดกันเลยก็คือนโยบายแจกก้าวหน้ากูจะแจกให้ด่าไปเลยใครไม่เห็นด้วยกูก็แจกให้มันจนให้มันเห็นด้วยกับกูให้มันสนับสนุนกูให้มันรักกูให้ได้กูต้องแจกแต่ส่วนข้างหลังเนี่ยประเทศจะชิบหายประเทศจะเป็นเมืองขึ้นต่างประเทศประเทศจะไม่มีปัญญาใช้หนี้หรือต่อไปแม้กระทั่ง กฎหมายที่กำหนดว่า นะชาวต่างประเทศมาครอบครองพื้นที่ไทยเนี่ยนะครับต้องอัตราส่วนไม่ถึง 50% เพื่อที่จะไม่โดนกลืนประเทศหรือมาถือหุ้นธุรกิจต้องไม่ถึง 50% เพราะโดนกลัวจะโดนกลืนประเทศไม่ต้องกลัวแล้วต่อไปอำนาจต่อรองตรงนี้ไม่มีอีกแล้วคุณรุ่นลูกรุ่นหลานนะ อำนาจต่อรองนี้ไม่มีแล้วมันมีคนทำให้มันชิบหายไง ใครทำให้ชิบหายก็คิดเอาเองอ่ะใครทำให้ชิบหาย <laughs> ถูกไหมก็คนที่มีอำนาจ นะ คนที่มีอำนาจ คนที่ตกอยู่ในห้วงภวังค์ของตัวเองว่าวันนี้บริหารประเทศแผ่นดินเนี่ยบริหารแผ่นดินดีที่สุดโอ้ยฝีมือนี่ช่ำชองบริหารแผ่นดินเศรษฐกิจนี่ดีวันดีคืนนะครับ อยู่มา7 ปีกูไม่เห็นนะทำเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งเอาบองตรงนะ กูไม่เห็นทำเฮียอะไรสักอย่างแล้วคัดลอกเลียนแบบเข้ามาตลอด ไอเดียตัวเองมีเฮียหาส้นตีนอะไรที่มันดีมั้งไหมอ่ะมันต้องพูดกันตรงๆวันนี้ถูกไหมถ้ามึงทำดีเนี่ยกูจะไม่ว่าเลยแต่นี่ไอ้ทำไม่ดีเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วนะแต่เสือกตกในภวังค์ของตัวเองว่าวันนี้กูโอ้ยผลงานดีมากเลย ทำแบบสุดความสามารถเหนื่อยมากเลยนะครม.ก็เหนื่อย นะครับนายกรัฐมนตรีก็เหนื่อยทำเหนื่อยมากๆเลยผมถึงบอกไงวันนี้ผมไม่ปฏิเสธนะว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่เหนื่อยพลเอกประยุทธ์เหนื่อยมากนะคุณ เขาทำเต็มที่เต็มความสามารถนะ แล้วใครมาบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะไม่เหนื่อย มาพูดให้ผมได้ยินดิ นะผมจะซัดให้เขาทำเหนื่อยมากสุดความสามารถและทุ่มเทเพื่อประชาชนจริงๆแต่คุณเข้าใจไหมคุณเคยเห็นไหมเมื่อก่อนน่ะควายอ่ะ ควายนะมันไถนานะพื้นที่นา10 ไร่มันไถเดือนนึง กว่าจะเสร็จแล้วมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยนะแต่ถามว่าควายทำสุดความสามารถไหมสุดความสามารถ ควายทำสุดความสามารถแต่กว่ามันจะไถนาเสร็จเนี่ยเดือนนึง แล้วควายตัวเนี้ยมันเหมือนใครคุณก็ลองเปรียบเทียบดูที่ผมพูดแต่วันนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ควายไถนาไหม ควายก็มานั่งบ่นทุกวันเลยโอ้เหนื่อยชิบหายเลยโอ้ตายสุดความสามารถนี่ไถเนี่ยเป๊ะเลยนะตามแนวคันเนี่ยนะเห็นไหมแนวดินเนี่ยไถตรงเป๊ะเลยควายทำสุดความสามารถแต่วันนี้จำเป็นต้องใช้ควายไหม แม่งเขามีรถไถเขามีคูโบต้า คนทำต้องเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนั่งกระดิกเท้าอย่างเดียวบริหารแบบง่ายๆและประสิทธิผลเนี่ยนะได้ดีกว่าควายไถนาอีก นะทำงานแบบใช้หัว ผมถึงบอกว่าวันนี้ผู้นำประเทศมันใช้หัวหรือเปล่าหรือมันแต่ใช้แต่แรง มันใช้แรงมันเหนื่อยแน่นอนเราก็ต้องเห็นใจว่ามันเหนื่อยเพราะมันใช้แต่แรงแต่ถามว่าหัวบริหารมันมีไหมไม่มี หัวสมองมันเล็กเท่านี้ แต่ไอ้ที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นไร นะครับมันไม่ใช่หัวมันใช้แรงอย่างนี้มันเหนื่อยไม่เป็นไรถ้ามันลำบากคนเดียวอ่ะไม่เป็นไร นะถ้ามันนะมันเฮี้ยคนเดียวไม่เป็นไรแต่นี่มันเอาคนไทยทั้งประเทศพลอยเฮี้ยกับมันไปด้วยพลอยซวยกับมันไปด้วย ถูกป่ะ เพราะคนไทยต้องมาฝากอะไรฝากความหวังไว้กับควายตัวเนี้ยตัวเดียวเอาชิบหาย แล้วคราวนี้ ถ้าควายเนี่ยมันบ่นน่ะมันเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกเลยครับควายบ่นว่าเหนื่อยเนี่ยแต่ควายตัวนี้มันดันเอาภาระความหวังของคนไทยทั้งประเทศขึ้นหลังมันด้วยไง ขึ้นหลังมันด้วยไง นี่แหละคือสิ่งสำคัญเลยเป็นโจทย์เลยเป็นโจทย์หลักเลยว่าทำไมเนี่ยคนไทยทั้งประเทศไม่ยอมฝาก ภาระฝากความหวังไว้กับควายตัวนี้ตัวเดียวก็เขาไม่เชื่อมั่นในควายอ่ะว่าควายมันจะทำได้อ่ะมันบอกว่าเหนื่อย นะคนไทยทั้งประเทศก็บอกว่ามึงก็หยุดสิ หยุดไถสิ ก็เลิกไถสินะถ้าควายตัวนี้เลิกไถก็จะได้เอาคูโบต้าเนี่ยลงไปทีเดียวเลยนะประเทศมันจะได้เจริญมันจะได้จบแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วย มันเลือกทำได้เนี่ยทำงานอ่ะคุณจะเลือกแบบเหนื่อยหรือเลือกแบบไม่เหนื่อยมันทำได้เนี่ยมันเลือกได้นี่ถูกไหมแต่วันนี้คนไทยยังเลือกอาศัยควายไง อาศัยควายนำ อาศัยควายนำอาศัยควายทำงานวันนี้มันเลยเหนื่อย คุณไม่อาศัยเครื่องจักรทำงานอ่ะ ประเทศอื่นเนี่ยเขาอาศัยเครื่องจักรทำงานหมดแล้วเขาก็ไม่เหนื่อยดิ ประเทศมันก็พัฒนาแล้วพัฒนาอีกพัฒนาได้เร็วกว่าด้วยแต่วันนี้เรายังอาศัยควายอ่ะ คุณคิดว่าประเทศมันจะพัฒนาไปได้ไหมล่ะ ถูกป่ะพอควายมันเหนื่อยมันก็หยุดพักมันก็ขี้เกียจก็จบ แล้วประเทศมันจะ ไปวังวนไหนได้มันก็วังวนอยู่แค่ตรงเนี้ยมันวังวนอยู่ตรงเนี้ย มันก็มีควายวันนี้คนไทยอ่ะวิ่งตามควาย ชัดไหมวันนี้คนไทยอ่ะวิ่งตามควาย มีควายเป็นผู้นำ ถูกไหมผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครเราฟ้องกูไม่ได้ด้วย ก็วิ่งตามควายอ่ะก็มีควายเป็นผู้นำอ่ะ จะให้มันทำงานเร็วได้ไงอ่ะจะให้ประเทศมันพัฒนาได้ไงอ่ะ ถูกป่ะ ชาวต่างประเทศก็มองฝรั่งมันก็มองคนไทยโอ้ buffalo leader ใช่ป่ะมี leader มี buffalo เป็น leader มีควายเป็นผู้นำ แต่โถกระจอกฝรั่งก็มองก็พูดอย่างนั้นมีควายเป็นผู้นำอ่ะสุดท้ายแหละประเทศคุณก็ได้แค่นี้โดนผมหลอกแล้วหลอกอีกก็ได้แค่นี้ มันจะพัฒนาได้สักเท่าไหร่เชียวประเทศนี้ถูกว่ามีควายเป็นผู้นำแล้วอีกมีหนำซ้ำเนี่ยควายเป็นผู้นำไม่เป็นไรแต่ควายมันจับปืนเป็นด้วยสิมันยิงปืนเป็นประเด็นเนี่ยมันสาหัสตรงนั้นแหละ แม่งควายมันยิงปืนเป็นถูกป่ะ ควายยุคไฮเทค2001เนี่ยนะ2021เนี่ย มันยิงปืนเป็น นะมันสับไกเป็นนะครับนะมันใช้เงินเป็นด้วยนะคุณดูดิครับมันใช้เงินเป็นด้วยใช้เงินจนหมดกองคลังอ่ะ กู้เพิ่มเนี่ย นะผมถึงบอกไง ว่าพรรคการเมืองในสมัยหน้าเนี่ยคุณไม่ต้องหาเสียงไงแล้วนะนโยบายกู้ก้าวหน้าไปอ่ะทะลวงทะลุไปกู้ก้าวหน้านี่แหละคือนโยบายแห่งความหวังกับแจกก้าวหน้าแจกก้าวหน้าไปอันเนี้ยประชาชนชอบ <laughs> ประชาชนชอบกู้ก้าวหน้าแจกก้าวหน้าไม่ต้องบอกหรอกว่าปาล์มราคาเท่านั้นยางพาราราคาเท่านี้ยางพาราโลละ100 200มึงไม่ต้องพูดละ อย่าสัญญาอะไรกับประชาชนเลยเพราะมึงทำไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถทำได้แต่สิ่งที่มึงทำได้อย่างเดียวแบบง่ายๆคือมึงแจกไงแจกก้าวหน้ากู้ก้าวหน้า หันไปทางไหนก็กูก็จะแจก นะหันไปทางไหนกูก็จะกู้สุดท้ายเนี่ย ความซวยมันก็เกิดตกอยู่ที่ประชาชนประชาชนก็ซวย นะแต่จะมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งคนที่เขาสรรเสริญโอ้ยไม่ซวยประชาชนอีกกลุ่มโอ้ยกู้เก่งอ่ะโอ้ยแจกตลอดเลยดูงานการไม่ต้องทำเฮียแล้วกูรอแจกอย่างเดียวโอ้ยรัฐบาลชุดนี้เยี่ยมจริงๆดีจริงๆรัฐบาลชุดนี้โอ้เป็นความหวังของประชาชนประยุทธ์เหรอโอ้แจกใช่ไหมพอนึกถึงหน้าประยุทธ์ก็นึกถึงแบงค์พันแบงค์ร้อยทันทีนึกถึงหน้าประยุทธ์ก็หาแบงค์500ลอยมาละกูต้องได้ละนะแจกมาเถอะรับนโยบายเนี้ยดีมากๆนี่แหละจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่สรรเสริญเนี่ยทำให้เนี่ยควายตัวนี้ก็ลืมตัว แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงคุณมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ คุณชอบรัฐบาลแบบนี้ไหม คุณชอบรัฐบาลแบบนี้ไหมคุณชอบที่จะเป็นผู้ตามควายเป็นผู้นำเนี่ยนะ Buffalo Leader เนี่ยคุณอยากมีผู้นำแบบนี้ไหมอ่ะ ผมเชื่อแน่ไม่มีใครอยากหรอก เพราะถ้าไม่เป็น Buffalo Leader เนี่ยนะคุณมันต้องคิดนโยบายต่างๆที่มันฉีกแนวที่มันสามารถพัฒนาที่มันสามารถที่จะอุ้มประเทศไทยเนี่ยให้มันไปรอดได้แล้ว วันนี้เนี่ยมันไม่มีประเทศไหนหรอกอีห่านะกู้ก้าวหน้าแจกก้าวหน้าแล้วมีอีกอย่างนะฮะผมแถมให้อีกอย่างนะฮะเก็บภาษีก้าวหน้าด้วยเก็บภาษีแบบ รุดก้าวหน้าก็คือเก็บภาษีเพิ่มอะนะมันก็เข้าสู่รีดนาทาเรนน่ะนะรีดภาษีจากประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มี2แล้วนะขอเพิ่มอีก3เลย1กู้ก้าวหน้า2แจกก้าวหน้า3รีดภาษีก้าวหน้ารับรองประเทศเจริญฮะ เจริญเลย แล้วมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าคนไทยนะ ไม่ตอหลดตอแหลนะไม่ตอแหลแล้วก็ไม่หลงกับตรรกะแบบเร็วๆนะ คุณจะรู้เลยว่า คำพูดผมเนี่ย3ข้อเนี่ยมันคือสัจธรรมชีวิตจริงๆมันคือสิ่งที่คนไทยต้องเจอนะ แล้ววันนี้คนไทยก็เจอแล้วด้วยนะ3ข้อนี้ถามว่ากู้ก้าวหน้าไหมวันนี้คนไทยเจอไหมเจอ ถามว่าแจกก้าวหน้าคนไทยได้รับไหม ได้รับ ถูกต้อง แล้วเนี่ยภาษีก้าวหน้าการเก็บภาษีก้าวหน้าได้เก็บไหมแน่นอนข่าวมันออกมาแล้วว่าจะเพิ่มภาษีในทุกๆตัวสินค้า สินค้าไหนมาเพิ่มก็ว่าแล้ววันนี้ Buffalo Leader ไหมก็ใช่ผมพูดไม่ผิดเลย 3-4 ข้อนี้ ถูกป่ะ แล้ววันนี้เราเป็นคนไทยเรายอมรับได้ไหมในยุคสมัยเนี้ย2021เนี่ย แล้วต้องมาจำยอมกับสภาพแบบเนี้ย แล้วอะไรก็ไม่อะไรนะคุณมันมีอยู่อย่างหนึ่งไอ้ข้อที่ผมบอกว่า Buffalo Leader นะมันมีคนอวยด้วยนะมันมีคนอวย Buffalo Leader นี้ด้วยนะโอ้ไถดีจังเลยโอ้ไถเป็นแนวโอ้โหตรงเป๊ะเลยดินนี่โอ้โหมันเหมาะกับการปลูกข้าวดีเหลือเกินแม่ไถนี่เก่งกว่าไอ้เครื่องจักรอีกนะคุณไถอย่างเงี้ยไถไปเลยให้กำลังใจไถไปไถไปนานหน่อยไม่เป็นไรนะฮะนานหน่อยไม่เป็นไรไถไปนะฮะนี่มีคนอวยให้อย่างนี้อีกว่าดีอยู่แล้วผลงานที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้ว นะครับเหนื่อยน่าสงสารน่าเห็นใจนะปาดเหงื่อไปอะไรไปจ้างโพมานะนี่ด้าโพจ้างมาจ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะ คะแนนความเห็นใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมี คะแนนความนิยมนายกรัฐมนตรีเป็นลำดับที่1โอ้โหวันนี้สุดๆจริงๆนะครับการบริหารงานแบบนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับแล้วก็ เอาละให้กำลังใจให้กำลังใจถ้าทำดีก็ให้กำลังใจเพียงแต่อย่าหันปลายกระบอกปืนมาเข่นฆ่าประชาชนเหมือนกับชาวพม่านะครับไม่เอานะฮะไม่เอาแล้ววันนี้เนี่ย คุณคิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองไทยเนี่ยมันจะก้าวสเต็ปไปถึงจุดนั้นได้ไหมวันนี้บอกไม่ได้ บอกไม่ได้เลยแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรไม่ปรึกษาประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลย ที่จะให้มีจุดยืนของประเทศไทยเห็นด้วยกับทหารหรือไม่เห็นด้วยกับทหารพม่าเนี่ยเขาไม่เคยปรึกษาคนไทยเลยถามว่าจริงไม่จริงอันนี้ก็คือความจริง เอาแต่ความมันเอาแต่สนุกตัวเองเอาแต่แม่งเอ้ยเลียกันไปเลียคนมีอำนาจนะครับนิสัยนี้ไม่เคยทิ้งและมันเป็นอย่างนี้จริงๆคนไทยซวยทั้งประเทศชาวพม่าทั้งประเทศมองคนไทยว่าคนไทยสนับสนุนทหารพม่าให้มาฆ่าประชาชนของพม่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดนี้ขึ้นมาใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถูกป่ะใครเป็นคนรับผิดชอบ